เพลงผมปิ๊บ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit
ให้ไปห้องกับบักออม
แถวบ้านย่าอะไรนะแถวบ้านยาย
วันนี้เรา
ที่เราไปบ้านเนี่ย
งานอะไรครับวันนี้ วันนี้เรามางานอะไรอ้าวมาดูดูนี่
อ่านี่นะฮะ
โปสเตอร์
Happy New Year ฮะบันไล บี แอล ที สิบแปดแปดแปดครับวันนี้
อ๋อนี่เลยนะ
คุณวาย บ้านบ้านบางเมียเป็นบ้าน
จัดขึ้นนะ
จริง
นุก
อ่านุกโบนะครับดูฮะอันนี้วันนี้ร้านเราเปิดนะครับ
โอเพ่นครับโอ้มีป้าย
อ่าฮะ
open ด้วย อันนี้ธีมอะไรครับผมผมพิมพ์แมนยูไปแมนยูมัน
อันนี้
ทีมนี้มันแพ้ไม่ใช่เหรอคุณทำไมใส่
แอสตันวิลล่าครับ
แพ้โหวตนะ
ตันบิลล่า
แพ้โหวตไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้ไอ้นิวคาสเซิล
นี่ไงติมคริสต์มาสสีแดงไง
อ๋อ
นี่ไงซานตาคลอสมึงเห็นไหมเนี่ยยืนเขาหมออยู่
โอ้โหข้อหม้อ อะไรแปลว่าข้อหม้อ
กูกูก็แดงอยู่ใช่ไหมกูแดงอยู่นะ
โอ้อันนี้อันนี้นี่ใช่นี่นี่ซานต้าซานต้าตรงครับตรงตรง
กูก็ตรงธีมอยู่ นั่นก็เหมือนกับมึงเลยถุงเท้ากูเนี่ย
กูนี่ตรงธีมสุดละ
โอ้มารี่
คริสต์มาส
ของผมก็คิดมาก อันนี้อันนี้เรามีเมนูอะไรฮะ
แซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง
แดกอย่างเดียวครับตั้งแต่มา
ผมก็ว่า
ยังไม่เศร้าอยู่
มึงตายอดตายอยากมาจากไหนนี่ชลบุรีไม่มีของกินนะ
กินแล้วเนี่ย
ว่าเพื่อนอยู่แล้วมึง
ของเป็นดี
ทำไม่อร่อยใช่ไหมเกามันเลี้ยงเพื่อนกูไม่ดีเลย
ไม่ได้รู้เลยเพื่อน
เอากลับบ้านไปเนี่ย
เดือนหน้า
ฮะเกาไม่กลับเกาอยู่บ้านออม
ซื้อล่ะ
อันนี้เรามากับ เอ็ม เอส
เตรียมไว้ยัง
เตรียมไว้แล้วครับ
ทั้งสองเลยใช่ไหม
พี่ผม บอกชื่อมันไปไม่ถูกชื่อ
ผู้หญิงถ้าผู้หญิงมา มาห่วยเตะชุดไทยเหรอ
อันนี้อยู่กับเอเธอร์
กูเป็นไรอ่านมึงอยู่
มันแท็กมาถามกูแมนชื่อโป้งรู้จักชื่อลูกโป้งหรือยัง
น้องเปียน้องเปียถ้าผู้หญิง
ก็บอกว่าปอป้าบอกเลย
ใช่
ถ้าผู้ชายอ่ะเปียก
ผู้ชาย
มันทักมันทักมาถามกันพี่
ผู้ชาย
ผู้ชายชื่อเปียก
คิดว่าโป้งลูกชื่ออะไร
ผู้ชายอ่ะถ้าพ่อคิดไว้เป็นน้องข้าวปั้นแต่ถ้าแม่เป็นน้องเปเปอร์
แม่
เอาเอาของขวัญเกียร์
สองเดียวดิ
สองใช่ไหม
อะไร
เดียวกูคิดพยานเดียวมันแหละ
ข้าวปั้นไงข้าวปั้นไง
ข้าวปั้นไม่นับ
ปั้น
ถ้าเปียไงน้องเปียไงผู้หญิงอย่างเดียวไง
ยังว่าผู้ชายชื่อเปียก
ไอ้เปียกลูกเปียกสมิธ
มงคลเปียกลูกมงคล
เปียกชื่อจริงที่มงคลป่ะ
เออชื่อมงคล
การเอาของขวัญเกียร์
โอ้ฝรั่ง
ดิดิ
ไปเป็น
เอาอยู่
เออ no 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 ลูกเก่าว่าชื่ออะไรไป
ฮะ
ไป
ลูกเก่าชื่อไปไป แล้ว
มันมีลูกแล้ว
มีท้องแล้ว
กาวท้องดิ
หมู
อ๋ออันที่สองหมู
ไม่แต่งเฮ้ยว่าไงแม่
โป้งฟู ตามเนยจ๋าเค้ก
อันนั้นตัดชอบหมอล
กัน
ำได้แม่นะ
เห็นว่าเขาก็ดู Baby Shark อยู่
ครบแล้วนะ
เยเต้เยเต้ง่วงแล้ว
ใช่
เปิดเพลงไอ้นั่นเดี๋ยว Chicken Eat Elephant
อ๋อ
เขาเป็นคู่แข่ง Baby Shark
โอ้ ไม่เอาไอ้พี่โจ๊กอะ ชอบเพลงใหม่ฉันมาไกล มาจากผู้ซ่า
แม่งทำสำเนียง
ทำสำเนียงพี่จอง
อันนี้มีสิบสี่คน
โอ้อันนี้ลูกอายุกี่เดือนแล้ว
สิบแปดปี
อันนี้ด้วยใช่ไหม
เลี้ยงให้สิบแปดปี
โอเคสิบสี่ครบ
แห่นางแมว ห่ออะไรนก อันนี้ห่ออะไร
เปิดประมาณมีหนาวอ่ะ
มีหนาว กูเปิดออกมามี
เฮีย
มี
โอ้มันเจี๊ยบของกิน
เราได้ของประกันสุดแล้วกูจะเอารูปไปติด กำแพงบ้าน
แน่นอนของกูมีมีแจกอยู่แล้ว
เรียกว่าตังค์มาให้ใจอีกที ไม่เอาอีกไหม
ครับ พ่อหนุ่มหน้ามน
หาเพื่อนไหมเมื่อเอาอะไรมา
มอไซค์ฮะ
มอไซค์เหรอ ปลา
มารถยนต์
กูยอมเลย ว่ามึงยอมใจเลยถ้ามึงเอามอไซค์มา การใช้ด้านในนะครับ
ทำไมมึงมาพร้อมเสียบมอไซค์
มันมีมีลุงเอามาจอด
เออนั่งเลยเพื่อน
ว่าไงต้องขอไปจับ
นู่นมันคนละอัน
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่พูดดีกว่า
โอ้โหกรอบ โอ้ย พังแล้วสหายหายทำพังแล้ว
เดินตลาดยังไม่ได้เล่นเลย
ชอบบ่าชอบหนุ่มหนุ่มชอบ เอ้ยว่าไงพ่อหนุ่ม ขอซบหน่อย ไอเมทอึด
แค่ตอบว่า
อึดมาก
กูไม่ได้เอาของขวัญมามากินเหล้า
โจะโจะ
เรา
ดู
แกไม่ได้ห่อเปล่า
เฮ้ย
ขนาดกูเกือบไม่มีของขวัญ หายากอยู่หมูกรอบ
ของขวัญหายาก
อืมว่าไงสหาย สหายว่าไงสหาย
เจอเท่าไหร่วะสี่เก้า
สี่เก้าร้อย
สี่เก้า
เฮ้ยเสือ
เครื่องเราก็นำไปไกลแล้วนะ โป่งแล้วมาแล้วมาแล้ว โป่งมาแล้วมากันหมดแล้ว
สองบนสองล่าง อร่อยว่ะ
สหาย
ได้มาแล้ว
ชอบชอบชอบว่ากันชอบ
เอามาแล้ว
ชอบ
เอาเออเกามาแล้วดีกว่า มันเออกาวไปทีหลังพวกมึงยังมาก่อน
หี หมัก
เจ้ามันเซียนเลย
เขาไม่ขี้เกียจจ้าเอนะ
เปิด
โป้งอ่ะ
ยัง
ยัง
ยังไม่กดเลย
โอ้โห
โอ้มีดนตรีด้วย
อะไรเนี่ย เองเนย
อีเมลได้ของแม่เนย
มีอะไรของแม่เนยค่ะ
เนยได้ของแม่เนยค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ใครกล้องสวยอ่ะถ่าย
มึงแหละสวยสุดแล้ว
ไม่สวย
ของเขาอะไรเนี่ยมา
แม่กล้วยสอง
อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆของแม่เนยอยู่ไหน
อยู่ในสุดด้วยทีนี้
ว้าว
ผมมือ
นี่
การใหญ่แท้เนย
หลบดิจะถ่ายรูปหนึ่งสอง
น้องเนยจริงไหมเนี่ย
แล้วจะชี้มือมาทำไมนะเข้ากล้อง
หลบดิหลบดิ
หนึ่งสองสามอีเม็ดอีเม็ดคะอีเม็ด
กล้ามเป็นกล้ามโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี้ด้วยอีเม็ดอีเม็ดโอเคขอบคุณค่ะ
เมาแล้วทำไมตึง
มามาน้องรับมานะ
โอ้ได้ใหญ่จังเลย
จับตัวจับตัวเดี๋ยวต้องลบต้องลบเลยออกก่อน
เป็นอิหม่าม
นี่
ไปนั่งดู
โอ้อีเม็ดได้ของได้มากเลย
เอาคนนี้ส่งให้หน่อยค่ะ
ตัดของขวัญ
ให้
เอามาเรามานั่งดูตรงนี้
ใครถ่ายคลิปอยู่
ตากล้องตากล้องหัว
กล้องไปนู่นแล้วนู่นแล้วตะกล้อง
อ่ะกดเลย
ถ่ายใจแล้ว
อ่ะโป๊ะเลยเนี่ยโป๊ะเลย อุ้ยน้องอย่าดื้อ
จ๋า
อ๋อแล้วของแม่จ๋า
เอาไปเลยแก้วน้ำเย็น
สี่ใบ
เอาคืนบ่
เอาคืน
เอาพี่โต๊ะใส่ไหมนี่
คือออกเร็วนะวะปีนี้
โต๊ะใส่ไหม
แต่จริงไหมเนี่ย
ไม่
เอาไม่งั้นจะเจจะมาจับใครอ่ะ
เหลือใครก็คนนั้น
ใช่ ใครคนสุดท้าย
แอดแอดเข้าไปเลยแอดเข้าไปเลย
มันคู่กันไหมล่ะถ้าใส่ไปเข้าไป
ไม่รู้แหละเมื่อกี้คนตอนนี้
ไม่แต่มันก็จะสลับกันอยู่ดี
อ๋อจุดประนาม
งงไปหมดแล้ว ถ่ายรูปเลย อ้อมอ้อมถ่ายรูป
ถ่ายรูปนะ
อ้อมอ้อมถ่าย
ต้องต้องหาตำแหน่ง
กินดีกีวะเค้ก
เอาของพี่ไหม
มึงนั่งลง
ห้าสิบ
อะไรนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ทำให้
สองเอ้ยบัง
ไม่อีกแล้วมึงกูบอกแล้ว
มึง
หลายรอบเลยสองรอบแล้วก็สองรอบ
แม่เอาให้
สองหนึ่งสองสาม
นี่บ้านเรานะ
โอเคบ้านเรา
จับ
สวัสดี
ตีไม่หอมเลย
เด็กแมนยูตีกัน
อ๋อเชีย
เฮ้ยโอ้ย
ลบก่อนไหมลบลบหรือยัง
เอโซ
จ้าภาษาเอียง
มันทำให้หมุนนะ
เค้ก
อ้าวเหี้ยโฆษณาก่อน ไม่ได้ซื้อแอปไม่ได้ซื้อแอป
มีตัดโฆษณา
บอกแล้วให้ใช้
พักชมโฆษณาสักครู่
พักชมโฆษณาสักครู่
อะไรวะ
โอ้เล่นแค่วันเดียวมึงจะซื้อให้กูซื้อแอป
โอ้
อะไรวะโอ้โห
โอ้
บัตรเสียเลยเนี่ย
โฆษณา
บัตรเสียเลยเนี่ย
แม่งล็อกแล้ว
โฆษณาพักชมโฆษณาสักครู่
เบอร์ล็อกด้วยเนี่ยแบบนี้
โฆษณา
ไม่ไม่มันให้กูเล่นเกมอยู่เนี่ย
โฆษณาพวกแอปแอปเถื่อนนะแอป
ให้กดข้ามด้วยนะให้เล่นตัว
อาร์มมึงปิดเน็ตอาร์ม
นะ
ปิดเน็ต
ที่เนี่ยเหรอ
ไม่มีโฆษณาปิดเน็ต
เห็นปะ
เดียวกันเหรอแอปเดียวกันปะคนละแอป
อันนี้เขารู้เขาเล่นบ่อยจ้าเจ้าของ
เต็งเราเป็นแก้วน้ำนะเต็งแก้วน้ำห้าใบในนั้นน่ะ
มันไม่ใช่ห้าใบแล้วแหละตี
โอ้โห
อันนี้ลูกเป็ดตอนนั้นแม่เป็ด
ที่แล้วที่ได้เป็ด
สวยๆเลยเงี้ยหลบเพื่อน
กล้องไหน
ทำตัวเล็กสุด
กล้องนี้
อันนี้ อันนี้วิดีโอ
ลืมเลยนะเนี่ย
เรื่องเอาใหม่ยังไม่ได้ดูเลย
สวย
เขากำลังถามอยู่ว่ากล้องไหน
สวยมึงคนเดียว
สวย
เอาไม่เอาไม่ซ้อมมาแล้วหนึ่งสอง
มึงซ้อม
ไงอยู่หันมึงก็ขี่กันได้
เคยไหม
ไหมวะเคยไหม
ไม่ไปแย้งขั้นนี่
ไม่ได้อยู่สวย
ได้อยู่ว่ะ
แม่ของเขาเนี่ย
บ้านเดียวกันไม่ได้
ปิดเดี๋ยวยังปิดเดี๋ยวยังโฆษณานะ
ปิดอาร์มปิด
ปู่จะได้ของใคร
ลุ้นลุ้น
เดี๋ยวมันจะเล่นเกมอีกนะ
ของโก้
โฆษณามากูว่า
น้องแคท
เลยออมรับมอบ เนี่ยถ่ายรูปให้ออมหน่อย
ต้องทำเสียงเป็นน้องแคทด้วยเสียงเหี้ยขนาดนี้
ไม่ได้เหรอ
คุณสั่งเลย
เสียงมันกัน
เอาแค่คุณสามเลยเหรอ
อันนี้น้องแค่น้องควาย
เสียง
บูลลี่กูอ่ะ
ตกลงใครบอกใครเนี่ย
น้องแคทเราเป็นตัวสูง
สองแล้ว
น้องแคทแดกนมเยอะ
น้องแค่คุณคนใหญ่
ไปนี่ด้วยนะเขียนว่าคุณน้องแคทบนหัวด้วย
เออ ระวังแตก
น้องแคทกดค่ะ
น้องแคท
แล้วน้องแคทเลย
ไป
ไอ้แว่นนะ
กูจองของประกันแล้ว
ทำไมหมุนนานวะรอบนี้
โฆษณา
อีเมจ
ริบบิ้น
เย้ บอกกับน้องแคทมาก
ได้เฉย
เอออันนี้ไม่ใช่ของโค้ชดีกว่าของน้องแคท
เอาไปเลยยาไม่เกณฑ์
ไม่จับไม่จับ
สาวหน่อยเป็นงาน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
อยู่อยู่ถึงตอน
อีกรูปอีกรูป
สาวใหญ่รับไปแล้ว
อีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง โอเค
เหมาะกับน้องแคทมาก สรุปอะ
เอาแล้วใครจะจับต่อ
ใช้งานเยอะ
ริบบิ้นไง
เอ้า อ๋อ
ของมันเหนียวแล้วไงไม่ใช่หรอหรือว่าแยก
อันเดียวกัน
อันเดียวกันก็
ต้องต้องคนอื่นจับแล้ว ก็ให้จับให้แมนก็ได้
อันนี้อันนี้คือคนต่อไปที่จับของแมน
ลีลีลี
ลืมลบชื่อออกก่อนวะ ไม่ผมจับได้ของใครวะ
ผมงงเร็ววันนี้
ยังไม่ได้ค่ะ พี่จับได้ของน้องเลย
คืนคืนคืนเอามาคืนก่อน
เอาใหม่ โละโละโละ
ลบพี่ออกยัง
ลบออกแล้ว
เออ ก็ถ้างั้นที่กดเมื่อกี้ก็เป็นพี่กดให้แมนไง
อ๋อเออใช่
เออ
กูได้ของใคร
งงอะไรของกูเนี่ย
แล้วมันขึ้นยังทีนี้
ไม่
ขึ้นโป่งขึ้นโป่ง ขึ้นโป่ง
อันนี้โป้ง เลือกคนจับ
ได้
ต่อไปโป้งเป็นคนจับ
เออโป้งโป้งต้องเลือกโป้งเป็นคนจับ
เออ
อ่ะกด
โป้งมึงกดอีกรอบ
ลบออกหมดแล้วใช่ไหม
เราบอกแล้ว
อืมตอนนี้เหลือแต่คนที่ยังไม่จับ
ไม่เหลือใครเลยเหลือแต่มึงคนเดียว
เจ้าพ่อเจ้าคองบ่
ก็ปิดไว้ เฮ้ยขึ้นนาน
ป๋อง
โฆษณาเข้า
พึ่ง เนสซี่
เน็ต ออมถ่ายรูปออม กระทะทอดปารีส
ขอได้กระทะงานมึงอะ
โรงงาน เออ ของดี สีเกา
แต่กูอยากได้มากเลยนะกระทะ
ไฟใหม่
จริง
นุ่มออก เรียกยังเยอะแพงด้วย
ติด
ติดแขนนู้นอีกแล้วชิงว่ะ
ว่ามานั่งทางนี้สิ
โดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ไอ้หน้ามึงนี่โดนทุกคน
สอง
ชอบชอบ
ไอ้ของประกัน
เย็นค่ะไม่เอาลูก
เอ้ยทางไหน
มาน้ำมาน้ำออมออมอย่าขาดอย่าขาดเดี๋ยวจะมงกู
เล่นโลกก่อนโลกก่อน
อะไรวะ
ได้ของกู
ออม
เน็ตออม อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
ชวนกันมาแท้
ออมนะ
มึงทำไมไม่แลกกันเลย
มึงซื้อมาให้กูแน่ไม่ต้องมาจับแล้ว
ดูดูแม่กูใส่เสื้ออะไร
ๆอันนี้ห่อเองแล้วหมดเลยทำไมยับจัง
นุกถ่ายรูปให้มัน
ได้ของผมอีก แล้วมันนุกถ่าย
เพื่อนรัก
นะ
ตรงๆ
สองเอ็กเหรอ
ผมอยากไม่เอา
สิ่งที่เราอยากได้เอง
มีรูปฮะ
พี่ไม่ใช่พี่สิ่งที่ไม่อยากได้
แล้วแค่เดียวด้วยไอ้เหี้ย
โปโป
ไม่มีกันตายเลยไอ้เหี้ย
แค่เดียวเหรอ
มันกดแค่เดียวจริงๆแล้วมันไม่ไม่เอาต่อเลย
ว่าแล้ว
อันหันไปหน่อยติง หันพัดลมออกเลย
มึงยังไม่จับเลย ยังไม่เคยจับได้ของมึงเลย
เริ่มแล้วเมื่อกี้
อะไร
โล่นี่
ไปกันใหญ่แล้ว
ใครก็ได้ด่าอีกแล้วเพื่อนรัก นายด่าอีกแล้ว
ของกู
อ๋อ
กูมีหนาวได้ของกู
รู้อยู่แล้ว
ก็เลยเป็นฟิล
นุกอีฮี
ลุ้นไหมลุ้นไหม
ลุ้นลุ้น
กู
นอนก
กันเป็นไง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยได้เฉย
แกกันเมื่อกี้
ได้เฉย
จำได้กูจำได้ประกันหอแก้วน้ำมา
โอ้
โอ้หนักหนักโอ้นุกนุก นุกถ่ายรูปให้มันถ่ายรูป
ล้างไม่ดี
โบของแมนหรือเปล่า
ไม่ใช่โบ
ไม่ไม่ของเขาอยู่ข้างบนของเขาอยู่ข้างบน
เออของเขาหรือเปล่าวะ
น่าจะใช่
ของใครเซ็นทรัลน่ะ
โบเมีย
ของพี่
แปดแปดแปด
โบพี่
ปิดปิดเลขแปดนะถ้าจะโพสอ่ะ
ไม่เป็นแปด
โฆษณาเว็บพนัน
ใช่เว็บพนันนี่นี่
บี ที แปดแปด
มึงมึงก็ขยับก่อนดิพวกมึงเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ไอ้มันลูกเก่า
กับป้อนี่
โปสเตอร์โปสเตอร์เก่า
แต่ปีที่แล้ว
ได้ก้อนใหญ่จังเลยเนี่ย
มึงเห็นเทียบ
แค่โปสเตอร์ก็คุ้มแล้ว
มันหนาวลูกมันหนาว
เฮ้ยตกไปแล้วโบตก
มึงถ่ายตอนแบบนี้มึงกดครั้งเดียวจริง
ดูดูไม่หาอะไรให้
จริงไหมเนี่ย
ๆจริง
อันนี้
ของกูของกู
ลืมชื่อกูเปล่าวะ
นุกซีฮีของดี
เหลืออันไหนก็เอาอันนั้นแหละ
แล้วมันนานจังวะ
แช่แล้วแช่แล้ว
พี่หลิว พี่หลิว
พี่หลิว
เฮ้ย
นุก
เฮ้ยเฮ้ย ได้วนอยู่นะไอ้พวกนี้ก็วน
ได้แล้วจะได้ของอันเนี่ยเลย
ออมถ่ายรูปให้มัน
เอาอะไรคะ มันเย็นน้องจะเล่นทำไม
บี ทู เอส ไอ้เหี้ยเครื่องเขียนแน่เลย
เครื่องเขียน
มึงเลิกขยับดิไอ้เหี้ยมองกล้องก่อน
มองกล้อง
มึงมองกล้องไหน
กล้องไหนบอกกูด้วย
เอากล้องเดียวเดียว
อ้าว แหม่งเอ้ย
ไม่มีเรื่องดีๆ
บ่าย
ไม่มีกล้องสั่น
เออเย็นเย็นเย็นไม่เอา
เครื่องคิดเลขครับเนี่ย
อะไรตก
ฝา
เฮ้ยแกแกอยู่บ้านแกไม่ถึงบ้าน
แล้วลุ้นให้
น้องยี่เมดไม่เอาแล้วลูก
หิว เครื่องคิดเลข
อาหลิว
ได้อีหลี ได้ของกัน
ฟ้าว
เปล่า
ไปซื้อ
อ่ะอ่ะ อ่ะดูดูดู ดูดู
พี่โต๊ด
เฮ้ยผมบอกเลยนะพี่โต๊ด
มึงรอของขวัญก่อนแล้วกัน
มาตอนไหนเนี่ย
หมดไอ้ของขวัญ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาถ่ายย้อนหลัง
ถ้าแกไม่มาเหรอ
ไม่ถ้าแกไม่มาก็แกก็ต้องเสียพันหนึ่งไง
ถ่ายถ่ายถ่าย
เดี๋ยวเราเพราะว่าแกบอกแล้วว่าจะ
ถ่ายรับจะทอน
นี่ไงกูถ่ายเป็นหลักฐานแล้วมีคลิปกูมีคลิป
เดี๋ยวก็เอาไม่รู้ไปตรงไหน
แต่กับโปร่งใส
โปร่งใสเลยนี่
โปร่งใส
โปร่งใสโปร่งใสโปร่งใสโอฮาน่า
ถ้าใสอะไรเงี้ยที่แล้วเนี่ยหมุนกี่รอบ
กูอีกแล้ว
โอ้ยอีเหม็นงองแงแล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะจะ
อืมอืม
อาม
อามไป
ไปอ่ะ
รอเหมือนกัน
อามอามรอมอบรอมอบ
ไปมอบก่อนมึงไปมอบ
อามไปมอบก่อนโปร่งใส
ว่าแบบโปร่งใส
บักโปร่งใส
มึงไม่ตัดใส่เด้อ
แต่ของขวัญที่อะไรนี่
เฮ้ยมึงอะไรต้องไปตัดใส่
สงสัย
ไม่โปร่งใสไหม
อะไรของมึงใช้แผล
ใส่แหม
เออ
ลูกของเขาเหรอ
ตัดรูปกันไป
เออได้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 
ถามกันจับได้ของกันไหม
แกมาทำไมให้แกอยู่นี่
จับให้ทุกคนเลยนะแม่นะ
ถามกันกับปี
จับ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 
หมุนให้เจะคว้าของวันนี้
จานตุ๊ดไม่มานะกูตามถึงจีนเลยเนี่ยเห็นไปเที่ยวจีนอยู่ของขวัญกูพี่
กูพี่กูยังไม่ได้ของมึงพี่
ไม่กล้าบินหรอก
แก
ตอนนี้เหลือสี่คนนะครับ
กรุงเทพหรือเปล่า
เหลือของนิดอาหลิวโป้งเค้กแมน
ได้หมดไม่ซ้ำกัน
แมนจะได้ของเขา
ซ้ำกันแน่นอนได้
เอาป่องยังไม่เคยเห็นกันในเห็น
เค้กได้ได้ของบ้านนี้ทั้งสองคนเลย
สลับ
แก้วได้แล้วสอง
แก้วสองใบ
แก้วสี่ใบ
ได้
กว้างว่ะได้ของบ้านนี้
น่าจะโหลนึงอ่ะว่า
นิดนิด
มาแบบครอบครัว
หนึ่งสอง
ปีที่แล้วแม่ได้ของผมหรือเปล่าหรือผมได้ของแม่
เออแม่
แจเลยค่ะของโปรด
แม่ได้ของกู
เขาได้อ๋อเขาได้ของกัน
แม่ได้
ของโปรด
โอ้ก็ท้ายคักเนาะ
คนดังเนี่ย
หลายชื่อแม่
ไม้เอออีเมด
เหลือสามคนสุดท้าย
พี่หลิวอะพี่หลิวแน่
อาจจะแมนก็ได้
ๆแล้วพี่หลิวจะได้ของผม
สามคน
แล้วมึงจะหันหน้าไปไหน
ใครจะ
มึงไม่ดูแล้ว
ต่างคนต่างหันหน้านี้
อาริว
นั่นกูว่าแล้วมันแล้วพี่หลิวจะได้ของเขาอะไรรู้มันจะเป็นเหมือนเดิม
เจ้าน้ำไปดิ
จบเลยเหลือสองคนเหรอ
ท้าย
เหลือสองคน เหลือต้ากับพี่เนย
เฮ้ยเด็กแมนยู
เข้าเฟรมเนี่ย
อีกแล้ว ไอ้ โอเต
โอเค สองคนสุดท้าย
เอ้ยมันอะไรเกมเอาคนหนู
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงวะ
เดี๋ยวโป้งแมน
อาบน้ำขยันอาบน้ำเลย
คนนี้คนเบา
ใครใครยังไม่จับบ้าง
ผม กูด้วย
เอาพี่ต้องเอาของแมนหรือเปล่า
มึงอย่าเพิ่งแดกมึงแดกเหล้ากันเนี่ย
ไม่มันไม่งั้นพวกแมนก็ได้
เนสกิ
อ่าพอดี
ว่าแล้ว
พอดี
เนสกิ อ๋อเพื่อน
เอาถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เอากูถ่ายให้กูถ่ายให้บอบอบอ
นะครับอ่านุกโชนนุกมานุกโอ้ยชนชนเฮ้ย อ่าชนชนชน
เอาขึ้นตัวไหม
อยากจะปวดอันนี้
อะไรเทลีนอล โอเคครับ
ไอ้จีไอ้จีนุกยังไม่กด
หนึ่งสอง เอ่อเล่นไวฮะเอ็นตีหนึ่งสอง วันทูโอเค
ขอบคุณค่ะ
ต่อไป
ได้แล้วนี่
โอ้ไม่ต้องจับ
เฮ้ยถ่าย
ไม่ต้องจับเลยโอเค
สบาย พร้อมถ่าย
กวนได้นะ
นุกนี้
กูอยู่ตรงไหนเนี่ย
กล้องไหนกล้องไหนกล้องไหน
กล้องกล้องกล้องออม
อันนี้อันนี้วิดีโอครับ
มองมาทางนี้แหละ ทางนี้แหละ ทางเดียวกัน
มึงต้องกดหน้าลงอีกเพื่อนมันแซงมันไม่ได้
โหมีมี มีภูมิกับด้วย
ได้ยังเนี่ย
แมน
ลอย กล่าวให้ให้คำอวยพรหน่อยครับ
เออมันนี่มือสันมันดีนะวันนี้มันเสีย
สาธุ
มาเด้อขวัญเอ้ย
โอเค
เป็นไงวันนี้วันนี้
นี่ก็จบลงด้วยดีนะ
ครับ